เบรกเกอร์กันดูดมีข้อดียังไง ทำไมจึงต้องใช้ เบรกเกอร์กันดูดหรือ RCBO ชื่อเต็มเนี่ยผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนี้ ลองอ่านกันดูนะครับ ออกเสียงค่อนข้างจะยาก หน้าที่ของเบรกเกอร์กันดูดเนี่ยคือจะตัดกระแสไฟที่ไม่ว่าจะเป็นกระแสไฟรั่ว กระแสไฟเกิน หรือไฟที่ไหลลงดินโดยที่เราไม่รู้เนี่ยเบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ตัดไฟตรงนั้นนะครับ หลักการของมันก็ง่ายๆครับ ไฟเข้าเท่าไหร่ ไฟออกเท่าไหร่ ถ้ามันต่างกันเกินไป มันก็จะตัดการทำงานนะครับ save ชีวิต save ทรัพย์สินของคุณนะครับ หน้าตาของเบรกเกอร์กันดูดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่จะอยู่ในตู้นี่ตัวนี้เนี่ยจะเห็นสังเกตได้ง่ายนะ มันจะเขียนติดไว้เลย RCBO แล้วส่วนไหนล่ะที่ต้องใช้ ส่วนที่เป็นปลั๊กนะครับ เป็นปั๊มน้ำ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย ผมแนะนำให้ติดเลยนะครับ ก็จะช่วย save ได้ค่อนข้างเยอะ หรือถ้าเป็นเพียงแค่ระบบไฟส่องสว่างเนี่ย ก็ใช้เบรกเกอร์ธรรมดาก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าราคานะครับค่อนข้างจะต่างกันเกือบ 10 เท่าตัวนะครับ ดังนั้นนะครับ RCBO หรือเบรกเกอร์กันดูดเนี่ย ผมก็แนะนำให้ติดนะครับ จะช่วย save เรื่องของทรัพย์สินนะครับ เรื่องของชีวิตคุณนะครับ หากมีไฟรั่วไฟลัดวงจรขึ้นมาช่วยได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ หากคอนเทนต์นี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ